สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้ได้เนื้อมาสดๆ ใหม่ๆ นะครับ ล้มปุ๊บปาดปั๊บมาเลยครับ คำเมื่อกี้นี่ยังอุ่นๆ อยู่ครับ นี่ครับ เฟียนวมๆ เลยครับท่านผู้ชม อื้อ ดึงดังดึงดังเลยครับ สุดยอดมากๆ เลยครับ เนื้อนี่สีแดงฉ่ำแดงก่ำนะครับเนาะ เป็นตาเหนียว เป็นตาหยาบ แต่ว่าหังนุ่มบักคักครับ เบิ่งสังเกตเบิ่งจังหวะคมมีดลงถืกเนื้อครับ พุ้นนะ พุ้นนะครับ เป็นแรงๆๆๆ ไปเลยครับ นุ่มแฮงครับ ขึ้นมาแกว่งเบิ่งนี่โบกผิวปิวไสวเลยครับ โอ้ย เป็นตาออนซอนแฮงครับ มื้อนี้เลือกใช้เป็นเนื้อสะโพกโบกดากคือเก่าครับ พี่น้องท่านผู้ชม ว่าหั้นบ่าวบอยตัดตามยาวมาแล้ว บัดพอเฮาสิมาหั่นเอาไปเฮ็ดเมนูนี่ครับ เฮาก็มาหั่นตัดขวางครับ ตัดลายขวางของเนื้อครับ เบิ่งความใสของเนื้อครับ โอ้ย ใสปิ๊งเลยครับ นี่ครับ เฮ็ดเป็นก้อยซอยตอนบางๆ นะครับเนาะ ลืมเว้าสู่ฟังตัวละครับ เมนูนี้มีท่านผู้ชมเพิ่นขอมานะครับเนาะ ว่าอยากเบิ่งเมนูงัวสะเดิดครับผม คือตั้งแต่สมัยที่บ่าวบอยยังบ่ทันเปิดร้านนะครับ ไปเดินสายถ่ายคลิปนำเขียงเนื้อต่างๆ นะครับ เฮ็ดแนวกินอยู่ท้ายรถแหละครับ นี่แหละครับ เมนูนี้เคยถ่ายคลิปลงครับ แล้วมีท่านผู้ชมเพิ่นจำได้ เพิ่นก็เลยขอให้เฮ็ดสู่เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งแหน่ว่าซั่นครับ งัวสะเดิดครับผม เป็นจั่งใดพี่น้องท่านผู้ชมมารอชมกันเด้อครับเด้อ ได้เนื้อสะโพกโบกดากแล้ว อันนี้เป็นเนื้อเสือฮ้องไห้ครับผม เฮาก็สิใส่ผสมผสานกันไปหลายๆ อันหลายๆ อย่างครับ นี่ครับ เฮาก็มาผ่าเอาครับ นี่ ผ่าแบ่งครึ่ง ผ่าซีกจั่งซี้ครับ เวลาไปเลาะเอาบักพร้าวไปเฮ็ดบักพร้าวเสือเบิร์นมันจั่งสิเอาง่ายครับผม นี่เลยครับ โอ้โห พุ้นนะครับ ฟงจากๆ เลยครับ มันยังสดแฮง อื้อหือ เหลืองอุ้ยหุยครับผม นี่ครับ บักพร้าวก็อยู่ในสุดนะครับเนาะ เนื้อเสือร้องไห้ก็สิมีชั้นมันอ่อน ชั้นเนื้อ แล้วก็ชั้นมันแข็งครับผม เฮาหั่นไปให้มันติดทั้งเนื้อทั้งมันในคำเดียวเลยครับ นี่ครับ ผสมผสานเท็กเจอร์นะครับ ได้เป็นเนื้อล้วนแล้วก็ได้เนื้อติดมันไปพร้อมครับผม เนื้อล้วนจากสะโพกโบกดากนี่ครับ อันนี้เป็นมันอ่อนนะครับเด้อ เอามาซอยใส่ไปนำครับ เพราะว่าเมนูนี้ก็สิเป็นกึ่งสุกกึ่งดิบนะครับเนาะ พอมันไปถืกความร้อนแล้วมันก็สิหอมครับผม เครื่องในใส่มื้อนี้ก็มีในส่วนของตับครับท่านผู้ชม นี่ครับ สดๆ เลยครับ ใสปิ๊งๆ เลยครับ เหลี่ยมผาบๆ เลย ใส่ไปอันละเล็กอันละน้อยครับ ผสมผสานกันไปครับ อันนี้เป็นในส่วนของหัวใจครับผม ใส่เข้าไปนำครับผม มันก็สิหนึบๆ เนาะครับเนาะ นี่เท็กเจอร์แต่ละอย่างมันสิบ่คือกันเลยครับ ใส่ผสมผสานกันไปครับผม นี่เลย ได้หัวใจแล้วก็ต้องมีไข่หลังครับผม ไข่หลังกับตับนี่คล้ายๆ กันครับ เท็กเจอร์ แต่ว่าไข่หลังนี่สิแก่นกว่านะครับเนาะ สิแน่นกว่าครับ ต่อไปเป็นในส่วนของเครื่องในดำครับ ก็สิมีดอกจอกครับผม ใส่เข้าไปนำครับ เอาหม่องเงาๆ คูๆ นี่ครับ มันจั่งปุดปัดดี นี่เลยครับ อันละเล็กอันละน้อยครับผม นี่เลย ดอกจอกแล้วก็ต้องมี 30 กีบครับ นี่ใส่เข้าไปนำครับผม มื้อนี้สีออกขาวๆ ดำๆ เลย บ่ได้ฟอกเลยครับเด้อ มันมาจั่งซี้เลยครับ ในโตงัวเลย นี่ครับ เอาหม่องเงาๆ คือกันครับ ใส่ไปนำกันครับผม ตามด้วยคันแทนาครับผม อยู่ร้านสิเป็นของสดทั้งเบิดนะครับเนาะ บ่มีของลังโฟม บ่มีของแช่แข็งนะครับ พวกเครื่องในฟอกก็บ่ได้นำมาใส่เนาะครับ สไบนางสีขาวนี่บ่มีนะครับเด้อ อยู่ร้านใส่แต่ของสดครับผม จากนั้นเราก็ใส่เพี้ยครับผม เพี้ยนี่ผ่านการต้มแล้วก็ผ่านการกรองมาแล้วเด้อครับเด้อ นี่ครับ ใส่ลงไป เอาไปคั่ว เอาไปรวนใส่กันกับเพี้ยนี่ครับ นี่ครับ ขั้นตอนการรวนเราก็รวนแบบบ่ให้มันสุกคักเด้อพี่น้องท่านผู้ชม มันก็สิเป็นกึ่งสุกกึ่งดิบเหิมๆ ว่าเถาะไป หรือสิเอิ้นว่ามีเดียมก็ได้ครับผม นี่ครับ เราก็รวนได้ประมาณนี้แหละครับท่านผู้ชม เป็นงัวสะเดิดครับผม นี่เนื้อกำลังตื่นโตเลยครับ ส่ำนี้ครับ พอดีพอดีเลยครับ มีความหวานๆ ฉ่ำๆ แล้วก็มันยังบ่สุกดีครับ บัดนี้มันสิบ่ทันเหนียวนะครับเนาะ คันเนื้อมันสุกหลายมันสิหยาบเด้อครับเด้อ ส่ำนี้นี่พอดีพอดีเลยครับ นี่ครับ ใส่ผงนัวลงไปครับ บีแซ่บบีนัว บีงัวแท้ๆ ครับผมท่านผู้ชม ซอยถี่ดีดองครับ ขมจนย่างเด้าครับ พี่น้องท่านผู้ชมที่อยากได้ไปไว้อยู่ไว้กิน เฮ็ดอาหารเมนูก็สั่งเข้าไปในเพจเฟซบุ๊กได้เด้อครับเด้อ นี่ครับ ชื่อเพจครับ อ้ายบอยเด้อครับผม ทักแชทเข้าไปครับ เดี๋ยวสิมีแอดมินคอยตอบคอยรอรับออเดอร์นะครับ ใส่บีแล้วบัดนี้ก็ใส่น้ำปลาครับผม ผสมผสานกันไปครับผม ใส่ใบมะกรูดซอยนะครับเนาะ จากนั้นก็โคเล่เข้ากันครับผม ให้ผงชูรสละลายนะครับเนาะ ผงชูรสบ่มีรสชาติในโตที่เฮ็ดให้ลิ้นเฮารับรสชาติได้ดีขึ้นครับ ต้องให้เพิ่นละลาย เป็นผู้พาหมู่แซ่บครับผม จากนั้นใส่พริกป่นลงไปครับผม รสชาติจัดจ้านแหน่จักหน่อยนะครับเด้อ เมนูนี้ครับ งัวสะเดิดครับ ตามชื่อเมนูเลยครับ พริกป่นตามด้วยข้าวคั่วนะครับเนาะ โอ้ จังหวะนี้หอมเป็นหอมเลยครับท่านผู้ชม หอมทั้งมันเสือนะครับเนาะ หอมทั้งเนื้อ กลิ่นเนื้อสด หอมทั้งพริกป่นข้าวคั่วใหม่ๆ สิครับ ทีเด็ดเลย พริกป่นข้าวคั่วเห็นมุ่นๆ จั่งซี้ก็คั่วเองนะครับเด้อ มื้อหนึ่งก็สองยกคือกันครับผม คั่วเองปั่นเองครับ สิใส่มุ่นๆ แหน่จักหน่อย เพราะว่าต้องการให้มันรสชาติมันเข้าถึงแบบลึกๆ นะครับเนาะ นี่เลยครับ ส่ำนี้ก็เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วครับ ใส่ผักหอมพอได้ตัดสีตัดสันครับผม งัวสะเดิดครับผม พร้อมเสิร์ฟ พร้อมรับประทานครับ โอ้ย ทีเด็ดเลยครับ เมนูนี้ก็ยำง่ายนะครับเนาะ มันยังสุกบ่ทันคักปานใด มันยังนุ่มๆ นะครับ นี่เลย ยังไม่ถึงกับแข็งกระด้างนะครับ ได้การแล้วครับ ใส่จานเสิร์ฟเลยครับ เมนูนี้อยู่ทางร้านก็บ่ได้มีขายเป็นเมนูประจำอยู่ในร้านนะครับเด้อ มีพี่น้องท่านผู้ชมเพิ่นขอให้เฮ็ดคลิปสู่เบิ่ง ก็เลยเอามาเฮ็ดสู่เบิ่งมาฝากมาต้อนนะครับเนาะ คันพี่น้องท่านผู้ชมมาร้านแล้วอยากลองลิ้มชิมรสเบิ่งก็สั่งได้เด้อครับเด้อ งัวสะเดิดครับผม เมนูนี้ครับ ใส่หอมต้นแล้วก็ใส่หอมแขก ใส่กระเทียมโรยลงไปครับ นี่ครับ ใส่เทิงพริกสด ใส่เทิงพริกทอด ใบมะกรูดทอดครับ นี่ครับ งัวสะเดิด แบบทีเด็ดเลยครับ คิดพ้อสมัยวันวานที่ไปเดินสายถ่ายคลิปเนาะครับ นี่เลยขอบคุณท่านผู้ชมที่ขอเข้ามา ขอบคุณที่ยังจำกันได้นะครับเนาะ สำหรับพิกัดร้านนะครับ ที่เฮาถ่ายทำอยู่นี่ ชื่อร้านว่าซอยถี่คาเฟ่นะครับเด้อ อยู่จังหวัดอุดรธานีครับ อยู่ริมถนนอุดรสกลเลยครับ ฝั่งสิเข้ามุ่งหน้าเข้าเมืองจังหวัดอุดรนะครับ นี่ครับ มีป้ายหน้าร้านแนะนำเมนูอยู่ครับ ร้านสิอยู่ตรงข้ามกันกับปั๊มน้ำมัน ปตท. ครับผม อยู่ริมถนนใหญ่เลยนะครับเด้อ อยู่ใต้ป้ายนี่ครับ ป้ายบอกทางของทางหลวงนี่ครับ นี่เลย อยู่ก่อนถึงสะพานข้ามแยกนะครับ เห็นฝั่งขวาบ่ครับ สีน้ำตาลเนี่ยเป็นวิทยาลัยสันตพลนะครับ ตรงเนินๆ นั่นเป็นสะพานข้ามแยก สี่แยกบิ๊กซีสันตพลนะครับ เลยไปก็จะเป็นบิ๊กซี เป็นแมคโครนะครับ นี่ร้านอยู่ริมถนนแบบนี้แหละครับ พื้นที่หน้าร้านก็จอดรถได้ประมาณ 10 คันนี่แหละครับ ด้านข้างสองข้างนี่ก็ได้เป็น 10 กว่าคัน 20 คันอยู่ครับ ด้านหลังก็จอดได้อีกหลายเลยครับ มีพื้นที่จอดรถรองรับนะครับ บ่ต้องจอดริมถนนเสี่ยงอันตรายนะครับเนาะ พามาเบิ่งบรรยากาศภายในร้านครับ นี่เลย ทางเข้าเป็นเปิดประตูเข้ามาก็สิประมาณนี้ครับ อยู่ร้านก็เป็นห้องแอร์ทั้งเบิดเลยนะครับเด้อ มีทั้งเบิด 50 โต๊ะ รองรับลูกค้าได้ก็ประมาณ 300 ท่านพู้นละครับ พิกัดร้านไปบ่ถืกมาบ่ถืก พิมพ์ชื่อร้านค้นหาได้ครับ พิมพ์ว่าซอยถี่คาเฟ่อุดรธานีนะครับ คันมาเป็นกลุ่มใหญ่บ่อยากนั่งรวมหมู่นี่ครับ มีห้องแยกไว้ให้ครับผม มีเก้าอี้สำหรับเด็กด้วยครับ พามาเบิ่งห้องน้ำครับ ห้องน้ำห้องในก็สะอาดสะอ้านนะครับ มีแม่บ้านคอยดูแลความสะอาดทุกๆ 1 ชั่วโมงนะครับ นี่เลยครับ ประมาณนี้ อันนี้เป็นรอบค่ำแล้วเด้อครับเด้อ รับลูกค้ารอบเที่ยงไปแล้วนะครับเนาะ บัดนี้ทรงสีว่างๆ ครับ ประกอบกับมีเนื้อเข้ามาใหม่ก็เลยจัดคลิปมาสู่พี่น้องท่านผู้ชมเบิ่งเนาะครับเนาะ ข้าวอิ่มแล้วมีสบู่เหลวไว้ให้ล้างมือ มีกระดาษทิชชู่ไว้ให้เช็ดมือพร้อมเนาะครับเนาะ นี่เลยครับ มาแนะนำเมนูอาหารครับ อยู่ร้านก็เมนูสิเริ่มต้นที่ 80 บาทนะครับเด้อ ลาบ ก้อย ต้ม ย่างต่างๆ ครับ เมนูสแตนดาร์ดทั่วไปเริ่มต้นที่ 80 บาทครับ ก็สิมีพวกผัดจังโก้ พวกอู พวกอ่อมอิหยังก็สิแพงขึ้นมาครับ 90 100 ประมาณนี้ครับ โดยประมาณนะครับ บ่อยากกินเนื้อบ่ครับ มีหนูนา มีปลาแม่น้ำ ปลาคัง ปลานิล มีหมู มีเป็ด มีไก่งวง ไก่บ้าน มีห่านพร้อมนะครับเนาะ มีกบ โอ้ มีหลากหลายแนวครับผม เครื่องดงเครื่องดื่มมีเบิดครับ โต๊ะเต๊อะหม่องนั่งก็จัดการดูแลความสะอาดเรียบร้อยครับ เช็ดจนเงาวับครับ เบิ่งแก้วครับ โอ้ย ใสปิ๊งเลยพู้นนะครับ มีแผนกคอยเช็ดคอยจัดต่างหากเลยพู้นเลยครับ นี่ครับ เมนูนี่ก็ฝากต้อนพี่น้องท่านผู้ชมไว้แหน่เด้อครับเด้อ ตอนนี้ร้านบ่าวบอยซอยถี่เปิดมาแล้วเจ็ดสาขาครับ ฝากติดตามในทุกๆ ช่องทางเป็นกำลังใจให้กันนะครับ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ